ช่างที่เก่งระดับประเทศจนได้รางวัลการแข่งขันทักษะฝีมือช่างจะมีใครบ้าง และมาจากไหนบ้าง
เข้าสู่การประกาศรางวัลนะคะ กับรางวัลระดับประเทศระดับประเทศในประเภท Commuter 2นะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Commuter 2ยินดีกับคุณ
จักราวุธศรีโนไทยจากบริษัทมอเตอร์เวิลด์จำกัด
เย้ เฮ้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 ชอบมากเพลงเรามาก
โอ้ยเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับ
คุณจักราวุธ คุณจักราวุธนะคะจะได้รับนะคะเป็นโล่รางวัลนะคะ แล้วก็เหรียญรางวัลนะคะ ซึ่งคุณบรรลือศักดิ์ค่ะหรือว่าพี่ตีนะคะ จะเป็นคนมอบรางวัลให้ว้าวจะบอกว่าพี่ตีภูมิใจมากเลยนะ ความภาคภูมิใจพี่ตีเนี่ยที่แบบอุ้ยปั้นมาเห็นไหมล่ะ
ทำไมครับ
และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะของ Commuter 2นั่นเองค่ะ รองชนะเลิศอันดับ1ระดับประเทศนะคะสำหรับ Commuter 2แต่ได้รับเงินรางวัลถึง 25,000 บาทค่ะ จะเป็นใคร
ขอแสดงความยินดีกับคุณธีรยุทธ์บุตรรักครับจากบริษัทเกียรติสุรินทร์อุบลราชธานีจำกั
เย้
ด
ชอบมากเหมือนรู้อ่ะคอม2ในปีคริสตศักราช 2025
เฉียวขาดนะฮะ
เงินรางวัล 25,000 บาทเหรียญนะคะเกียรติคุณและโล่รางวัล สุดยอดค่ะยิ้มอย่างดีใจ เย้ นะคุณน้ำตาปริ่มแล้วนะ
ปิ่มจะร้อง
เพราะว่า 25,000 ต้องเลี้ยงเพื่อนทั้งโต๊ะนะคะ
โอ้โหเพื่อนบอกว่า 25,000 ก็ค่าเบียร์พวก
ถูกต้องเพราะว่าที่ชวนกันไปอ่ะสัญญากันแล้ว
อ้าว
รางวัล ชนะเลิศค่ะระดับประเทศนะคะประเภทคอม2ค่ะพี่ตีมาชนะเลิศแล้วนะคะเงินรางวัล 35,000 บาท
แสดงความยินดีครับกับคุณ คุณาพรกอสินประเสริฐครับจากบริษัท World Speed Sales and Service จำกัด
ในประเภทนะคะ Commuter 2ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแชมป์ระดับประเทศนะคะในปีนี้ค่ำคืนนี้ เงินรางวัล 35,000 บาทค่ะอีกหนึ่งครั้งทุกคนนะเรามาปรบมือดีใจเสียงดังให้กับแชมป์ของเรายินดีกับคุณ
คุณาพรกอสินประเสริฐครับจากบริษัท World Speed Sales and Service จำกัด
ประเภทต่อไปค่ะเราจะมากันที่ประเภทคอมหนึ่ง คอมหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะเราจะมีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะยินดีกับคุณ
จากบริษัทฮอนด้าชุมพร
ชุมพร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 ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 15,000 บาทเหรียญรางวัล นะคะรวมไปถึงโล่เกียรติยศนะคะซึ่ง รับ จากมือพี่ปีเลย
ครับผม
เรามากันต่อค่ะกับรางวัลรองชนะเลิศนะคะ ระดับประเทศ อันดับหนึ่งนะคะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากคอมหนึ่ง
ขอแสดงความยินดีกับคุณ กอเซ็งเด้งจากบริษัทอริยมอเตอร์ปัตตานีจำกัดครับเฮ้ยเอาอีกแล้ว
ปันตาดิปันตาดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ปันตาอุ้ยรับเงินรางวัล25,000นะคะแต่
โอ้โห
ต้องเสียดายมากๆว่า25,000แบ่งที่โต๊ะอีกแล้วค่ะ
เอาอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ไม่ไหวมาเยอะ
รับเหรียญรางวัลโล่เกียรติยศยิ้มหน่อยค่ะว้าวนี่แหละตัวแทนปัตตานีนะคะกาเซงเดงค่ะคุณพี่เป็นในช่างฝีมือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของคลองหนึ่งในปีนี้และเรามาถึงรางวัลแชมป์นะคะของคลองหนึ่งไหนใครอยากได้แชมป์คลองหนึ่งเสียงมาแล้ว
แสดงความยินดีครับกับคุณพัฒนศักดิ์ปานเขียวครับบริษัทนิยมพาณิชย์จำกัดครับ
คุณ ว้าว มัน
โอ้โห
พกความหล่อเท่ทักษะเพื่อมาคว้ารางวัลค่ะและนี่ก็คือ แชมป์ประจำปี 2025 สำหรับประเภทของหนึ่งเสียงปรบมือ และนี่คือแชมป์ระดับประเทศ 2025 สำหรับของหนึ่ง 3 2 1 เย้
เย้
สุดยอดค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลแชมป์นะคะกลับบ้านไปจะต้องทำการชูถ้วยแชมป์โล่รางวัลทุกๆเช้านะคะที่ศูนย์จำหน่ายของคุณนะคะ
ครับ
ในศึกแชมป์ชนแชมป์ช่างไทยคนไหนจะสามารถคว้าตั๋วไปแข่งในระดับเอเชียและโอเชียเนียต่อได้ อย่าลืมกดติดตามไปนะครับ